ครับผมอาจารย์ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยจะได้ นำพระภิกษุและบุคลากรที่ทำงานด้านการเผยแผ่เนี่ยนะครับเข้ามาได้สัมผัสถึงสังเวชนียสถานทั้ง4ตำบลนะครับได้รับรู้รับทราบแล้วก็ไปสัมผัสถึงดินแดนของจุดกำเนิดของ ศาสนาพุทธเราที่เราได้เรียนรู้ตามพุทธประวัติเราได้รู้มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยหรือเรียนในตำรา จึงได้มีความจำเป็นต้องให้ท่านนาได้ซาบซึ้งได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับว่า พุทธประวัติที่เราอ่านในตำราเนี่ยกับของจริงเนี่ยมีอยู่จริงแล้วท่านเป็นการตอกย้ำในตัวท่านว่าพระพุทธศาสนาเราเนี่ยเป็นของที่พิสูจน์ได้และเป็นของที่จริงแท้แน่นอนที่สุดนั้นนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยครับท่านอินทพรจันเอี่ยมนะครับที่ได้เสนอโครงการดีๆนี้ให้กับสำนักงานพระพุทธเรานะครับและท่านได้อนุมัติโครงการนี้มาซึ่งในปีหน้าคาดหวังไว้อย่างยิ่งว่าครับจะมีโครงการนี้อีกแน่นอนครับและได้นำพระคุณเจ้านะครับและก็บุคลากรที่ทำงานด้านการเผยแผ่นะครับได้มาเรียนรู้พุทธประวัติได้มาเดินตามรอยของพระพุทธเจ้ากันนะครับแล้วก็ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นำสิ่งที่ตัวเองได้เนี่ยกลับไปถ่ายทอดให้กับ ศิษย์ของตัวเองนะครับว่าที่พระคุณท่านได้มาเนี่ยท่านได้มาพบเจออะไรบ้างดินแดนทั้งประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไม่ได้เพียงในตำรามีอยู่จริงทุกที่ทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะที่ใต้ต้นโพนะครับทุกท่านเนี่ยจะซาบซึ้งมากเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจขณะผมเองเข้าไปเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนานๆได้หลายชั่วโมงได้เลยมันสุขเย็นชุ่มฉ่ำใจอย่างที่สุดเหมือนเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยตัวของเราเองนะครับจังหวะที่เราเอาหน้าผากเข้าไปแตะที่ในดวงกำแพงเนี่ยพูดแล้วก็จะซาบซึ้งอาจารย์ก็ซาบซึ้งด้วยผมว่าบรรยากาศนี้ทุกคนเนี่ยควรจะครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศลักษณะนี้นะครับเราเกิดมาทั้งทีในชาติหนึ่งแล้วนะครับอาจารย์ได้เข้ามาพบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสถึง ความลำบากในสมัยโบราณนะครับว่า พระพุทธเจ้าเราเนี่ยลำบากขนาดไหนเดินจากเมืองนึงไปอีกเมืองหนึ่งขนาดเรานั่งรถบัสกันเป็นวันๆนะครับ แล้วพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางก็ไม่สะดวกเหมือนตอนนี้ห้องน้ำห้องท่าการขบฉันยังไงลำบากขนาดไหนนะครับ เรามาเรียนรู้เรามาเดินตอนตามพระพุทธองค์นะครับจะได้รักและเคารพในพระพุทธเจ้ามากขึ้นอีกกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ
ชนียสถานสี่เนี่ยประทับใจหรืออะไร
ครับ ผมก็พุทธคยาแน่นอนที่สุดแล้วตรงนี้เป็นจุดที่ปัญญาของเราเนี่ยได้เกิดขึ้นอย่างที่พระเจ้าว่าแต่ผมก็ชอบที่เขาคิชฌกูฏนะครับตอนนี้เราขึ้นไปบนยอดนะฮะ อากาศเย็นมากแล้วที่ท่านนั่งวิปัสสนานั่งเจริญสมาธิเนี่ยโหมันเป็นมุมมองที่กว้างมากแล้วเป็นบรรยากาศของความเงียบสงบ พวกเราได้นั่งอธิษฐานจิตกันตรงนั้นผมเป็นความสุขที่สุดแล้วครับต้องขอบ